เอ้ยนะคะ จักยามใดมันสิแดดให้นะคะ อยากให้แดดอยู่พี่น้องนะคะ บ่ได้ซักผ้าหลายมื้อแล้วนะคะ พี่น้อง <laughs> จักว่าเฮ็ดอีหยังแน่นะคะ หลังจากที่กวนบักม่วงเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ บ่สำบายจ้อยพี่น้อง เป็นไข้เป็นหยังแน่ก็เอานะคะ อยู่ในไร่ในหยังเนาะนะคะ มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสได้ซักผ้าค่ะพี่น้อง มื้อนี้เป็นอากาศครึมๆแน่จักหน่อยนะคะ ตากผ้ากันนะคะพี่น้อง ตากซอยแน่นะคะ เสื้อผ้าหลายหลายค่ะพี่น้อง บ่ได้ซักผ้าหลายมื้อหลายวันจ้า บรรยากาศแดดร่มลมตกนี่จักเป็นจั่งใด อากาศก็เปลี่ยนแปลงแหน่จักหน่อยพี่น้องนะคะ หลายหม่องหลายบ่อนก็ฝนตกใส่กันนะคะ แน่ๆว่ามันลม อาศัยว่ามันลมนะคะ แต่ว่ามีลมก็คือสิยากอยู่นะ ย้านแต่บ่แห้ง ย้านมันอับนั่นล่ะพี่น้อง ย้านเสื้อผ้าอับ ย้ายหน้าย้ายหลังอยู่ ซักเที่ยวก่อนย้ายจนบ่แห้งนะคะ นี่นะคะพี่น้อง ฝากพี่น้องนะคะ ติดตามนะคะ ซอยกดไลค์กดแชร์ให้สาวแจ๋มแน่ก็แล้วกันเนาะนะคะ มื้อนี้คลิปนี้นะคะ มาตากผ้ากัน มึงเฮ็ดไปหยังพี่น้องนะคะ อยู่ในไร่ก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง อยู่ไร่อยู่นาเนาะนะคะ อยู่ฮั้วอยู่สวนนะคะ ทางนี้ก็สิเป็นข้างบักแปบนะคะพี่น้อง ล้มแล้วก็ล้มอีกอยู่ เพราะว่าลมมาแฮง มื้อวานมื้อก่อนมื้อคืนนี่ก็ตกรินอยู่นะคะ หมดคืนนั่นล่ะนะคะ แซมแซะแซมแซะอยู่หั่นล่ะนะคะ จั่งใดก็พี่น้องดูแลสุขภาพกันแล้วกันเด้อนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ บ่ว่าสิเป็นอยู่ทำงาน ทำไร่ทำนาอยู่จั่งใดก็พากันดูแลเบิ่งแยงสุขภาพแน่ก็แล้วกันนะคะ คลิปนี้ฝากพี่น้องติดตาม ซอยกดไลค์กดแชร์ให้สาวแจ๋มหมอลำเกษตรกรแน่ก็แล้วกันนะคะ สำบายดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย